สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้อยู่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ บินด่วนบินด่วน มื้อนี้คายอ้อพี่น้อง พระเอกคายอ้อกำลังบินไป เกือบไปบ่ทันพี่น้องเอ้ย จะแม่นเพิ่นเก่งคักจ้ะ แล่นอันนั้นตำอันนี้ไปอันนี้ตำอันนั้นอยู่ จะแม่นบ่อยู่ซื่อซื่อ สมเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันจ้ะ เอาบรรยากาศผู้ใหญ่บ้านกำลังสิเดินทางไปกรุงเทพมหานคร มาให้แม่แม่เบิ่งพอหายคิดถึงซื่อซื่อจ้า ไปดูกันเลยจ้า
ครับพี่น้องป้องไป เช้านี้จะไปกรุงเทพ ไปถ่ายหนัง ถ่ายหนังภาพยนตร์ สิไปถ่ายหนังภาพยนตร์พี่น้องคายอ้อ เป็นพระเอกหนังเรื่องคายอ้อมาได้เนี่ย <laughs> พี่น้อง
โอ้ย
เราจะไปถ่ายหนังคายอ้อนะครับของพี่โจยมนินทร์ เห็นว่าถ่ายทั้งวันทั้งคืน ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยว ขอตัวก่อนนะครับไปถ่ายหนัง เราจะไปถ่ายหนังคายอ้อกับนักแสดงที่มีชื่อว่าผู้ยันฟินแลนด์นะครับ เป็นพระเอกใน เซอร์ไพรส์
สดชื่นสดชื่นสดชื่นเฮ้สดชื่นเฮ้สดชื่นสดชื่น
เชียงพินนี่ไปก่อน
เอาไปป้องกัน
เอา
ไปดอกป้องกันไปดอก เอาให้บอสไปป้องกันตัวเรื่องหนัง ยะถาวารีหังปุรังบุเรมุสังสลา มีขตังอุปกติอิสตังวตังอุทาตุนีจตุตสังสตาจันตุปรสียัตถาประสุยัตติยสาวิทุอัตตา
ฮ้อน ฮ้อนวะ
คือฮอน
ฮ้อนแล้วจะยืนตากแดด
พนมมือพนมมือพนมมือมาเร็ว
เออเอา
พนมมือ เชื่อกันพี่น้องเดี๋ยวอัปเดตเบอร์นะครับผมวันนี้รวมนักแสดงทางเรื่องเป็นซีนใหญ่มากวันนี้นะครับ
เมื่อออฟฟิศโตเกียวมิวสิค พังพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการแก้ไขของแม่นกว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดจ้า แล้วไปเบิ่ง เวลาแม่แซมเลาสิเข้าเลาสิเป็นจั่งใด โอ้ย จักสิเอ็นดูไผก่อน จักสิเอ็นดูแม่นกในการแก้ไขปัญหาหรือจักสิเอ็นดูแม่แซมตอนเข้า ออฟฟิศจ้า <laughs> ไปเบิ่งกันจ้า ไปเบิ่งกันจ้า พอคลายเครียดเนาะจ้า คลิปนี้สาวบึงกาฬก็รวมคลิปมาให้เบิ่งพอคลายเครียดพอหายคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันจ้า
หน้าออฟฟิศโตเกียวมิวสิกมันพังเนาะประตูสไลด์แบบข้างบนมันพังอ่ะพี่น้อง แล้วแม่ข่อยเราก็คิดว่า เออประตูมันใส่บ่ได้เราก็เลยหาน้ำมากันกันโจรได้อย่างดีมากให้ดู นี่คือไอเดียของคุณแม่ข่อยพี่น้องเราแบบว่า ย่านคนมาขโมยมอเตอร์ไซค์พี่น้อง กลัวคนมาขโมยมอเตอร์ไซค์แต่ว่าดูสิเก้าอี้ เก้าอี้ทั้งหมดนี้คือสามารถกันโจรได้อันนี้คือแม่โนเกออกแบบและคิดไว้แล้วเป็นอย่างดีหน้าตึกโตเกียวประตูนี้มันชำรุดมันเอาลงไม่ได้นี่แม่ แม่ข่อยเลิกเก้าอี้มาเฮี้ยงกันพี่น้อง เฮี้ยงกันมาอย่างดี จักรยานออกไว้ในเฮือนมอไซค์ยางเขามาหลากหลายเอาก็อยู่มากันมอไซค์พี่น้องป้าดมาสิกันขโมยได้ได้อยู่นี่นะ โอ้ยหนอ
แล้วยายนกเล่า
เมนก
มานอนเฝ้าอยู่นี่เด้
แมวไข่มานอนเฝ้าอยู่ข้างนอกดิ
แต่ว่ามีพญาพิบาลหนึ่งอีมักถือมีดยัง
กระปาดข้อเราไปเลยเราก็จะได้รับฟันดีไปเลย เขาบอกเขาไปดอกประตูมันก็มีข้างในอีกอยู่โอ้ยเนาะ ว่าแบบประตูหน้าออฟฟิศโตเกียว
เปิดประตูให้หน่อยจ้า
ประตูเปิดไม่ได้จ้าแม่ มีแค่นี้แหละ ช่องเข้าอ่ะ
เอาแม่ก็สิเขาได้
อยู่นี่
เนี่ย
แม่ต้องใช้วิชาตัวแบน
นะเออ เออ นะนะเออ
ไม่ใช่วิชาตัวเบานะ วิชาตัวแบน
ต้องรอดอย่างนี้ทุกวันไหมนี่
ใช่
โอ้ย
เวลาแม่เอามอเตอร์ไซค์ไปแม่ก็ต้องเอามอเตอร์ไซค์นอนออก
เอาแล้วออกมาไส้ออกไปยังไหน
แล้วก็ เอามอเตอร์ไซค์นอนออก
โอ้ยปวดหลังปวดเอวอยู่
เพราะประตูเรามันสู่ขีดแล้ว
มาส่อมเด้อ อืม ไปเฮา